สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 ตุลาคมถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรัก เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดูเรื่องการงานกันก่อนละกันนะคะ ชาวราศีตุลการงานของคุณในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ ไพ่5ถ้วยค่ะ ไพ่6ดาบค่ะ ไพ่ The Hangman ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ The Magician ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีความผิดหวัง ความ ไม่เข้าใจ ความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ มีหลายๆคนนะคะ อาจจะ มีการเปลี่ยนงานหรือต้องออกจากงาน มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ บางท่านอาจจะ ต้องไปเริ่มงานในที่ทำงานใหม่อีกที่หนึ่งนะคะ มันอาจจะสร้างความ ลำบากใจให้กับตัวคุณมากมาย มันอาจจะทำให้ตัวคุณต้องปรับตัวค่อนข้างมากนะคะ แต่นะคะไพ่ Magician ขึ้นตรงนี้ต้องบอกเลยว่าแม้มันจะสร้างความอึดอัดใจในช่วงเวลาแรกให้กับตัวคุณ แต่มันจะเป็นสิ่งดีๆ มันจะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ ตัวคุณเองจะได้พบกับความสามารถของตัวคุณได้เห็นถึงศักยภาพของตัวคุณนะคะ คุณมีความสามารถมากพอนั่นเองค่ะ มันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะเสียใจ รู้สึกน้อยใจในช่วงเวลาแรก แต่หลังจากนั้นค่ะ เมื่อคุณปรับตัวได้แล้วนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะ งานใหม่ของคุณนะคะ จะทำให้ตัวคุณเองรู้สึก fulfill มากขึ้น รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็คุณจะมีโอกาสได้โชว์ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Sun ค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ 6 เหรียญค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ The Hierophant ค่ะ และใบที่5นะคะ 6 ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีตุลต้องบอกกับคุณแบบนี้ค่ะ ชาวราศีตุลคุณมีโอกาสนะคะที่จะ ได้เงินก้อนโต ได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ หรือมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการลงทุน การทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะได้คนรอบตัวที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างที่จะสร้างความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งให้กับตัวคุณค่ะ ใครก็ตามที่ตอนนี้กำลังหาทางออกในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะรอในเรื่องของการกู้ยืมเงิน คุณจะมีโอกาสได้รับการอนุมัตินะคะ จะมีคนให้การช่วยเหลือแล้วก็ให้การสนับสนุนถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินติดขัดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ จะมีคนให้การช่วยเหลือคุณนะคะ ตัวคุณเองนะคะจะผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้นะคะ เรียกได้ว่าราศีตุลเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ตามนะคะ ก็จะมีคนให้การช่วยเหลือแล้วก็ให้การสนับสนุนตัวคุณเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 5 ไม้ค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ 9 เหรียญค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ The High Priestess ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ 2 ดาบค่ะ และใบที่5นะคะ Judgment ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คนโสดก่อนเลยแล้วกันนะคะ คนโสดนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนะคะที่ยังโสดอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักนะคะสำหรับตัวคุณนะคะ ตอนนี้ถ้าถามว่าอยากจะมีใครสักคนเข้ามาเหลือเกิน จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับตัวคุณนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ ช่วงเวลานี้ถึงแม้จะมีใครเข้ามาแต่มันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ น่าเริ่มต้นกับใคร เพราะสุดท้ายแล้วมันจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ และสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวราศีตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ กับคู่ครองนะคะ คนรักของคุณนะ ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่า ผ่อนหนักผ่อนเบากันได้ ลดแรงปะทะกันได้ ไม่ต่อปากต่อคำกัน ไม่ต่อปากต่อคำกันนะคะ ก็จะทำให้ปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยลดน้อยลงนะคะ คนมีคู่ต้องระมัดระวังหัวจิตหัวใจของตัวคุณเองให้ดีนะคะ ตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสวอกแวก เพราะอาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณหวั่นไหว เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลต้องควบคุมหัวจิตหัวใจของตัวคุณเองให้ดีนะคะ เพราะอาจจะมีการทดสอบนะคะ จากเบื้องบนนะคะ อาจจะมี การทดสอบเกี่ยวกับ ความมั่นคงของหัวจิตหัวใจคุณนะคะ ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้รับรองค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ปัญหาจะมีตามมาทีหลังอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่อยู่แล้ว ตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนะคะ อย่าเผลอใจเด็ดขาดนะคะ เพราะปัญหาจะตามมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ แล้วไพ่ Oracle อยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ และใบที่3ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ไพ่กำลัง ไพ่ Oracle นะจะกำลังแนะนำแล้วก็อยากจะบอกว่าในความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะดีนั้นนะคะ ระมัดระวังไว้นิดนึงก็ดีค่ะ เพราะว่ามิตรภาพหรืออะไรก็ตามที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ย มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ มันทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดปัญหากับคุณในภายหลัง เพราะฉะนั้นในการใช้เงินในการที่จะทำอะไรก็ตาม ตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนะคะ ปัญหาเนี่ยมันจะมีมาทีหลังอย่างแน่นอน ถ้าตัวคุณประมาทหรือไม่ทันได้คิดไม่ทันได้ระวังนะคะ ก็ต้องเตือนกันไว้นิดนึงนะคะ ระมัดระวังไว้ให้ดีค่ะ คนที่เคยไว้ใจอาจจะเป็นคนร้ายที่สุดก็ได้นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ สำหรับไพ่ที่ขึ้นมาณตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวคุณนะคะต้องระมัดระวัง ช่วงนี้มันเป็นช่วงแฮปปี้มีความสุข เราอาจจะพลั้งเผลอหรือว่าประมาทไปได้นะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ขอเตือนชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้มีสติและรอบคอบอยู่เสมอนะคะ คุณจะได้ มีความสุขตลอดนั่นเองค่ะ จะได้แบบว่าไม่ต้องมาเสียใจในภายหลังนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ